หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ เราไปติดตามการส่งเสริมให้มี Caregiver หรือผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงทั่วประเทศ สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับคุณนิรวรรณฮะ
ท่านเลขาคะปัจจุบันนี้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ ซึ่งเราก็มีผู้มีภาวะพึ่งพิงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีผู้มีภาวะพึ่งพิงจำนวนเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าดูในระบบของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เราลงเปลี่ยนไว้นะครับมีประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนแต่ต้องเรียนว่ายังมีจำนวนอีกประมาณแสนเศษๆนะครับที่ยังอาจจะไม่มีผู้ดูแลนะครับ
สปสช.จะมีสิทธิประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างไรบ้างคะ
ครับสิทธิประโยชน์หลักๆของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องลงไปดูนะครับบางคนอาจจะมีต้องมีสายให้อาหารบางคนอาจจะมีสายปัสสาวะ บางคนอาจจะต้องมีอาหารลงไปให้หรือบางคนอาจจะต้องมีผ้าอ้อมลงไปให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นอุปกรณ์จำเป็นที่เราจะต้องจัดเตรียมลงไปให้นอกจากอุปกรณ์แล้วจะต้องมีคนลงไปดูแลซึ่งการใช้อุปกรณ์หรือการที่จะต้องแนะนำญาติในการดูแลเช็ดตัวการให้อาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นบริการในสิทธิประโยชน์ที่เราให้ตอนนี้ที่เรามีแผนเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าผู้สูงอายุที่หรือว่าผู้ที่มีภาวะที่ต้องติดบ้านติดเตียงเนี่ยเราก็จะมีบริการไปให้โดยการที่มีแผนที่ ลงไปดูแลบวกกับจะมีการเพิ่มผู้ดูแลที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Caregiver หรือผู้เข้าไปดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
จะเห็นว่า Caregiver มีบทบาทอย่างมากในการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง จึงเป็นที่มาของโครงการจ้าง Caregiver เพิ่มขึ้นทั่วประเทศนะคะ ตรงนี้เรามีเป้าหมายอย่างไรคะ
ถ้าลองดูในครอบครัวทั่วๆไปเราจะเห็นว่าบางครั้งเรามีผู้สูงอายุหรือมีผู้ที่ป่วยแล้วจำเป็นต้องอยู่บ้าน แล้วเราในขณะที่เราต้องไปทำงานทำมาหากินเราในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะไม่มีคนมาช่วยเราดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะจัดบุคลากรที่มีความรู้ทางการแพทย์นะครับลงไปช่วยดูแลโดยเฉพาะในช่วงที่ทางญาติหรืออะไรเนี่ยต้องไปทำงานเพื่อให้ยังคงสามารถไปทำงานได้และมีคนดูแลเพื่อให้เกิดความสบายใจว่าผู้ติดบ้านติดเตียงของเราเนี่ยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ
คำว่า Caregiver เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร และเขาต้องทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
Caregiver ของเราเนี่ยจะต้องมีการผ่านการอบรมนะครับอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับจริงๆหลักสูตรเรามีหลายระดับตั้งแต่เจ็ดสิบชั่วโมงแปดสิบชั่วโมงถึงสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงแต่ในเบื้องต้นตรงนี้เราจะขอให้ผู้ที่มาเป็น Caregiver เนี่ยผ่านการอบรมสักเจ็ดสิบชั่วโมงก่อนนะครับ
ค่ะ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่เราพูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะอย่างไรอะคะ
ก็ตั้งแต่เป็นผู้สูงอายุที่บางครั้งเมื่อเมื่อเข้าสู่จุดหนึ่งแล้วอาจจะป่วยนะครับเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือประสบอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆทำให้ไม่สามารถลุกเดินได้เนี่ยเราเรียกว่าติดเตียงแต่ถ้าเรายังอยู่ในบ้านได้แต่ว่าไม่ไม่สามารถออกนอกบ้านโดยโดยมีคนไปร่วมเนี่ยเราเรียกว่าติดบ้านดังนั้นกลุ่มทั้งสองกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เราจะต้องเข้าไปดูแลนะครับ
ซึ่ง Caregiver จะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
หลักๆเนี่ยคงเป็นพื้นฐานในเรื่องการดูแล สุขภาพนะครับอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ติดบ้านติดเตียงบางครั้งมีแผลอาจจะต้องมีการทำแผลหรือว่าดูเรื่องคุณภาพชีวิตอย่างเช่นบางครั้งอาจจะช่วยในการทำความสะอาดร่างกายหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าเรื่องของการพยุงให้ทานอาหารได้อยู่ในท่านั่งที่เหมาะสมอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องยอมรับว่าผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียงเนี่ยอาจจะทำด้วยตนเองไม่ได้จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะน่าเป็นห่วงมากกว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าในต่างจังหวัดเนี่ยยังเป็นครอบครัวที่เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่ มีญาติพี่น้องอยู่กันเยอะก็อาจจะมีคนดูแลทดทดแทนกันได้คิดว่าถ้าถามว่าเป็นประเด็นตรงไหนสำคัญที่สุดตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ สปสช.จะมีระบบการดำเนินงานในการติดตามเขาอย่างไร แล้วก็จ่ายค่าตอบแทนให้กับ Caregiver อย่างไรคะ
ครับณขณะนี้เราจะออกหลักเกณฑ์นะครับในการที่เราจะมีการดำเนินการโดยการที่ผู้ที่สนใจนะครับที่จะเป็น Caregiver เนี่ยเราจะให้มีการสมัครเข้ามาผ่านกลไกที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่ากรุงเทพมหานครหรือว่าอปทต่างๆเนี่ยเป็นผู้รับเข้ามาหลังจากนั้นเราก็จะมีการขึ้นทะเบียนผู้มีหน้าที่ Caregiver แล้วก็ในพื้นที่เนี่ยจะมีการกำหนดเป้าหมายผู้สูงอายุหรือผู้ติดบ้านติดว่ามีจำนวนเท่าไหร่ที่ต้องให้ไปดูแลอย่างไรแล้วก็จะมีพยาบาลวิชาชีพเนี่ยเป็นคนกำหนดแผนการดูแลให้และเมื่อเรากำหนดแผนแล้วผู้ดูแลผู้ป่วยที่เรียกว่า Caregiver ก็จะไปดูแลแล้วก็เราจะมีการติดตามนะครับผู้ป่วยเนี่ยเป็นระยะว่ามีพัฒนาการดีขึ้นหรือไม่ถ้าเราทำดีๆนะครับก็จะกลับมาเป็นผู้ติดบ้านก็คือช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ติดเตียงหรือผู้ติดบ้านในท้ายที่สุดจะออกออกจากบ้านได้เพื่อไปอยู่ในสังคมได้ปกติซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการบริการตรงนี้นะครับก็ต้องเรียนประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่เข้ามาเป็น Caregiver ในตรงนี้เราจะมีเป็นค่าจ้างให้นะครับโดยถ้าเราผ่านการอบรมเจ็ดสิบชั่วโมงเรามีค่าจ้างเป็นรายเดือน ห้าพัน บาทถ้าเป็นแปดสิบชั่วโมงก็ หกพัน บาทและถ้าได้สี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงก็จะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นซึ่งระยะนี้ต้องเรียนนะครับเป็นระยะที่เราได้งบที่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเป็นจุดตั้งต้นก่อนที่เรามีเป้าหมายในการที่จะจ้าง Caregiver ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนทั่วประเทศซึ่งเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะจ้างเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเชื่อว่าจะต้องจ้างทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน คนเพื่อรองรับกับผู้ป่วยที่อาจมีความจำเป็นที่ต้องไปดูแลในติดบ้านติดเตียงนะครับ
การที่มี Caregiver เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะดีต่อระบบสาธารณสุขของไทยอย่างไร แล้วก็เศรษฐกิจของชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ถ้าในอดีตเราก็เอาคนกลุ่มนี้มาอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งในโรงพยาบาลก็จะเป็นเตียงผู้ป่วยแล้วก็จะแออัด แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เป็นการดูแลประจำวันเท่านั้นเอง ก็เราทำให้เราไม่สามารถใช้เตียงในโรงพยาบาลเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นทิศทางการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่บ้านเป็นแนวทางหนึ่งในการลดความแออัด และให้บริการที่เหมาะสม ประกอบกับถ้าเราดูนิมิติของคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่อยากจะอยู่ที่บ้าน แล้วให้ผู้ป่วยได้อยู่บ้านใกล้ชิดกับญาติเนี่ยเราประเมินแล้วผลดีจะมีมากกว่าครับตรงนี้จะต้องถือว่าเป็นการจ้างงานกับในชนบทด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะกระจายการจ้างงานตรงนี้ไปทั่วประเทศก็ถือเป็นการกระจายรายได้แบบหนึ่งในท้องถิ่นเราด้วยครับ
ค่ะการสร้างระบบดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ได้มาตรฐานนะคะก็จะเป็นการช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนและเป็นการสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างยั่งยืนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขามากๆค่ะขอบพระคุณนะคะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย